สบายดีเมื่นอนีสิ้นจะมาสอนเทคนิคการดาวน์โหลดคลิปวิดีโออยู่เทิงเฟ e บุ o k เนาะของระบบ iOS บอกว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad เนาะเข้า <Okay. S 1> มาเข้ากันเลยก่อนอื่นเมิดเนาะให้เขาเข้าไปที่ตั้งขาแล้วเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมา a ับฟารีนเนาะกดเข้าไป แล้วให้ท่านเลื่อนขึ้นมาหารายการดาวน์โหลดกดเข้าไปแล้วมันก็จะเห็น iCloud Drive และใน p h iPhone ของฉันนี่เนาะให้ท่านกดเข้าไปที่ใน p h iPhone ของฉันนี่เนาะเพื่อจะบอใหอ้คลิปวิดีโอนี่มันไปปนกับ กับแอปตั้งๆอยู่ในไอคาวเนาะสนานเขาจะใหญ่มาใน iPhone ของฉันนี่เนาะแล้วต้องมาให้กดบอนอื่นๆนี้แล้วให้ท่านเลือกเลือกอันโตใด้ก็ได้อยู่ภายในนี้หรือท่านยักจะสร้างฟอนตตัวไม่กับกดบอน,นี้เนาะกดบอน,นี้แล้ว แล้วสร้างอ่าโฟลเดอร์ไม่สำหรับสำหรับวิดีโอที่ท่านจะโหลดยูถึงเฟซบุ๊กเนาะหลังจากนั้นแล้วก็ออกมาเลยมาเข้าเฟซบุ๊กแล้วให้ท่านมาเลือกวิดีโอที่ท่านต้องการยากดาวน์โหลดเนาะ ก็คือการดาวน์โหลดคลิปวิดีโออยู่บน Facebook เนาะตัวใดที่ว่าได้โพสต์ลงแบบสาธารณะจะสามารถโหลดได้แต่คั้นเป็นวิดีโอตัวใดที่ว่าเขาเจ้าโพสต์ลงแบบส่วนตัวจะบ่สามารถดาวน์โหลดได้เนาะก็คือให้เฮามากดที่แช์นี่เลย กดที่แชร์นี่แล้วมาคัดล็อกลิงก์ตัวนี้กดเข้าไปแล้วกดออกมามาเข้าซับฟารพิมพ์คำวา่า Facebook Facebook Downloader <c oughs> แล้วให้ท่านเลื่อนมาตัวนี้เนาะ Facebook Video Downloader Online กดเข้าไปแล้วให้ท่านวางลิงก์วางลิงก์ที่ว่าท่านได้ขัดลอกมาจาก f c e e o o o เนาะวางลงไปเลยแล้วก็กดดาวน์โหลดนี่เนาะกดดาวดน์โหลดนี่แล้วหลังจากน,านั้นท่านก็จะเห็นวิดีโอแล้วก็ การดาวน์โหลดอยู่นี้เนาะมันก็นจะมีดาวน์โหลดธรรมดาแล้วกับดาวน์โหลดแบบ HD ก็คือดาวน์โหลดให้มันแจ้งซัดเนาะท่านสามารถเลือกได้เลยแต่ว่าสองอันนี้กดดาวน์โหลดจะบบได้เนาะให้ท่านกดกดบนมออปชั่นนี่เนาะกดเข้าไปแล้วท่านก็จะเห็นดาวน์โหลดเฟซดาวน์โหลด SD นี่เนาะกดเข้าไปเลยต่อมาก็จะเห็นดาวน์โหลดอยู่นี่เนาะดาวน์โหลดท่านก็กดดาวน์โหลดไปเลยท่านจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีการดาวน์โหลดอยู่นี่เนาะยุดทางแจทางเทงิงนี่เนาะมันกำลังดาวน์โหลด โอเคได้แล้วเนาะหลังจากนั้นให้ท่านกดบอลลูกสรนลงนี้ก็ได้กดแล้วก็จะเห็นวิดีโอที่เขาดาวน์โหลดเข้าไปกดออกมาแล้วท่านเข้ายูทไฟายไฟเนานะเข้าไปก็จะเห็นวิดีโอที่เขาดาวน์โหลดมาจากซนะัฟฟรีเนาะกระถืมะอมามาฮอดนี้กับ วิดีโอก็จะมดเพียงซ้ำหนีเนะาะฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามช่องหนีเดอ้อแล้วสิ้นจะเอาคมหูมาอัปเดตให้กับทุกๆคนอีกเดอ้อ